ย่า
เฮ้ยเฮ้ยจ๋าอ่า
ย่า เฮ้ยย่า
เฮ้ย
เฮ้ย ย่า เฮ้ย
เฮ้ยโอ้เฮ้ย โอ้เฮ้ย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 อ่ะเฮ้ยพ่อโอ้ เยอะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยอ้อ
เสี่ยวยานข้าจะสู้ตาย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
ยา
ยา ยา โอ้
เฮ้ย
เมิ่งเหนียงเจ้าเป็นไงบ้าง ข้ายังชั่วไหม
เสี่ยวหลาง ข้าว่า ข้ากำลังจะตาย บอกข้าหน่อย ว่าเจ้ายังรักข้า เต็มหัวใจ ใช่หรือไม่
เมิ่งเหนียง
เสี่ยวหลาง ที่จริงแล้ว
อืม
ข้ามีบางสิ่งอยากบอกเจ้ามาตลอด การได้พบกับเจ้าเป็นสิ่งคุ้มค่าเพียงอย่างเดียว ในชีวิตอันไร้แก่นสารของข้า
เมิ่งเหนียง เจ้าไม่ต้องพูดอีกแล้ว